สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เด็กจิ๋วนะคะ จะมารีวิว มาม่าไข่ขี้เกียจค่ะ นี่นะคะ
เด็กจิ๋วครับทำไมช่วงนี้ได้กินมาม่าบ่อยจังเลยครับเด็กจิ๋ว
ก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ
ไม่ใช่แคมูลบอกความจริงสิคะ
<laughs> อยากรู้ไหมวันนี้ทำไมได้กินมาม่าอีกแล้วคะ วันนี้ไม่มีอาหารกินในบ้านหลงเหลืออยู่แล้ว นอกจากมาม่าไข่ขี้เกียจที่จะเอามารีวิวค่ะ เราเลยรีบมาถ่ายรีวิวเลยเพราะว่าจะต้องกินอาหารแล้วค่ะ หิว อาหารไม่มีอาหารหมดบ้าน
กินไหนคะเด็กจิ๋ววันนี้กินไหนคะ
ไม่ได้ออกไปซื้อ ก็แม่ก็ไม่มีข้าวเหมือนกัน แม่อันพิมพ์อันนะ เลือกเลือกยังไงดีพิมพ์กระป๋องเล็กแม่กับอันใหญ่หรือยังไง
ไม่เอากินเลย บางที
อ่ะเป่ายิงฉุบอ่ะเป่า
อืมเดี๋ยวเอาทั้งสองอันเลยอ่ะ
<laughs> เร็วๆแบ่งกันเร็ว
ยิงเฉียว
อ่าแม่เลือกก่อนแม่วันนี้
อืมถุงได้
เลือก
เลยอ่ะ
ในรูปมีหมูชาชู ไข่แล้วก็ลูกชิ้นคาดว่าจริงๆคงไม่มี <laughs> แกะเลยนะคะ อืม
ไม่หมูชาชูด้วยค่ะ
อุ้ย มันเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แต่ต้องเอาไปต้มในไมโครเวฟเลยอะลวกเฉยๆไม่ได้ แล้วก็มีซองมาให้ซองหนึ่งคาดว่าจะเป็นน้ำน้ำปรุงมัน งั้นเดี๋ยวคุณแม่ไปลวกก่อนนะคะ เอ้ยเอาไปต้มก่อน
ไม่เอาไม่เอาอะไรนะคะ
อะไรนะคะอุ้ยกระเด็นค่ะ
ไม่เอาอันไหน ไม่เอาอันไหน
แม่เราแบ่งกันชิมอ่ะ แม่ชิมนิดเดียว ให้พิมพ์ชิมทั้งสองอันเลยนะคะ อ่ะน้องพิมพ์ ระหว่างนี้น้องพิมพ์แกะอันนี้ให้ป๊าป๊าดูคุณแม่ขอเอาไปลวกก่อนนะคะ
โอเค มันไปเที่ยวค่ะมีครั้งนะคะส้มมันอยู่ในถ้วยค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
อะไรคะ
แคมูลวกน้ำร้อนลงไปทั้งส้มเลยค่ะ
<laughs> ต้มสุกเลยใช่ไหม
และส้มก็แตกด้วยค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เมาอะไรคะ เมาอะไรคะ
อืมก็ตอนนั้นน่ะส้มมันอยู่ในถ้วยแล้วแคมูลก็ใส่น้ำร้อนลงไปทั้งส้มและส้มมันก็แตก
แกะพลาสติกเอาส้อมแทง
โอ้โหส้มแทงมันจะโหดเกินไปไหมเนี่ย
<laughs> แทงพลาสติกโหดเหรอคะ <laughs> อ่ะแกะ
ย่า
ดูที่หน้าตาเป็นไงคะ
คราวนี้โหดไปดึงพลาสติก
อ่ะค่อยๆเปิดออกมาดูก่อน แม่เปิดให้
เป็นยังไง
เดี๋ยวค่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงจะได้กินไหม
หน้าตาผงชูรส อุ้ย เป็นมาม่ารสไข่ค่ะ สีเหลืองๆนี่เป็นไข่นะ แล้วก็เป็นผง <laughs> ผงชูรสมาม่า แล้วก็มีลูกไข่ขี้เกียจอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นตัวไข่ขี้เกียจใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เหรอ
เดี๋ยวลวกน้ำแล้วกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ต้มอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ แบบซองนะคะนี่ แบบซองแบบนี้เนี่ย มันเส้นมันเป็นแบบแข็งมากอ่ะเส้นแบบเส้นราเมงแข็งๆลวกน้ำร้อนหรือเอาไปเข้าไมโครเวฟตั้งสี่นาทีมันก็ยังไม่ไม่นิ่มเลยต้องมาตั้งไฟต้มแบบนี้เลยค่ะเนี่ยมันเริ่มนิ่มหน่อยละ
เอาระหว่างนี้เด็กจิ๋วกินไปแล้วเหรอคะ
อ้าว
เด็กจิ๋วฮะ
เอาเวอร์ชันถ้วยเสร็จแล้วอันนี้แค่มันเป็นเหมือนมาม่าทั่วไปก็คือแค่เอาน้ำค่ะ
แล้วรสชาติเป็นไงครับเด็กจิ๋วฮะ
เอาน้ำใส่ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่แกะอันนี้ให้ไหมจะได้ หอมมากเลยค่ะ ไหนรสชาติเป็นไงคลุกหรือยังเพราะว่ามันเหมือนผงมันอยู่ข้างล่างอ่ะคุณแม่ชิมน้ำมันหน่อย
หยดใส่หัวลูกมาฮะ
ร้อน
เป็นไงแคมุน
ขออีก
อร่อยมากเหรอแคมุน
เดาเดา
ฮะ
แต่มันก็อร่อยแหละเส้นมันรสชาติเค็มๆดี นี่ค่ะต้มเสร็จแล้วค่ะ
ลูกกินหมดแล้วค่ะแคมุน
เรียบร้อย อ่ะอันนี้ก็ตกเป็นของคุณแม่แล้วกันค่ะเนี่ย
<laughs> ให้ป้าชิมทานได้ไหมคะ
ขอน้ำแข็งหนึ่งก้อนได้ไหมขอหนึ่งก้อนน้ำแข็ง
พอแล้วค่ะ
อ่านี่น้องพิมพ์เครื่องปรุงที่มันเป็นแบบซองมันมีรอยฉีกให้ไหมคะ อุ้ยมันเป็นเหมือนโชยุเหรอหรือเส้นมันเยอะมากนะดูดิ หอมไหมอ่ะ
อ้าวแล้วหมูชาชูเราอยู่ไหนฮะ
<laughs> มีแต่ในรูปค่ะเราต้องไปหามาใส่เองนะเขาไม่ได้มีมาในซองเดี๋ยว
อ้าว
เค็มอย่างเดียวเลยค่ะ
เหมือนซีอิ๊ว
ใส่มาไหม
เหมือนซีอิ๊วค่ะเหมือนมาม่าซีอิ๊ว
กินกินเหมือนซีอิ๊วขาวเลยคุณแม่
ยังไม่ใส่ค่ะไม่ต้องใส่
ใส่ของหนูเลย
ให้มาใส่อันนี้ก็ได้พิมพ์จะชิมด้วยใช่ไหม ระวังเหลือลูกอ่ะ โอ้ใช่เค็มปีเลยค่ะเค็มปีนะคะขอแก้ข่าว อืมเค็มกว่าของอันนี้อีกอ่ะ
เค็มมากค่ะ
อืม
คือนี่มันยังมีผักมีอะไรให้กินเลยเนี่ย
แต่เส้นอร่อยนะเส้นเหมือนเส้นราเมงเวลาไปกินที่ร้าน
อืมค่ะ
ตัวเส้นอร่อย อ่ะน้องพิมลองชิมเส้นอันนี้สิว่าเหมือนเส้นราเมงที่ร้านเปล่า อ่ะเดี๋ยวแม่คีบให้ไปใส่ในนั้นนะเพราะว่าอันเนี้ยใครๆกินก็บอกว่าเค็มป๊าป๊าก็ว่าเค็มพิมพ์ก็ว่าเค็มใช่ไหมลูก
อืม
บอกว่าไม่อร่อยน้ำอันนี้ไม่อร่อย
ใส่ไปในน้ำนี้เลย
น้ำอันนี้อร่อยกว่าอ่ะชิมเส้นสิคะ
อืมคุณปี
เค็มปีไม่แล้วเส้นอร่อยไหมคะ เส้นอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
กินกับพี่น้อง
คือน้องพิมเป็นคนที่ชอบกินอาหารที่เป็นเส้นมากพวกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ อ๋อเส้นเล็กไม่กินค่ะกินแต่เส้นที่เหลืองๆพวก บะหมี่บะหมี่ถ้าถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไทยใช่ไหมก็จะกินบะหมี่เหลืองอ่ะดูสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ก่อน
แบบเนี้ย
เขาก็จะกินบะหมี่เหลืองถ้าร้านญี่ปุ่นก็กินโซบะราเมงได้ <laughs> ชอบมากอ่ะโซบะราเมงใช่ไหมคะ
อุด้งด้วยค่ะ
อุด้งอ่ะเส้นญี่ปุ่นกินกินทุกประเภทเลยใช่ไหมคะ ถ้าเส้นไทยไม่กินพวกเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่กินค่ะกินแต่บะหมี่ จะไปเอาปูอัดมาปิดรูตู้เย็นมาว่าเรามีปูอัดด้วยลูก กินกับปูอัดไหมคะอ้าวแล้วเส้นของแม่ทำไมเหลือแค่นี้อะคะ <laughs> มันมีเต็มเลยนะคะลูกตะกี้แม่หนู
นี่ไง
เนาะเหลือให้แม่แค่นี้หูเยอะมากนะพิมพ์กินสองป๋องเลยค่ะสรุป
นี่เลย
อย่างนี้เลยเขาชอบมาก เดี๋ยวใจเย็นแม่แม่เอาให้แม่เอาให้เดี๋ยวหยดเดี๋ยวหยด อ่ะย้ายมากินชามนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> ง่าย อ่ะย้ายมาครับ
เดี๋ยวใกล้ถึงวันเกิดหนูแล้วแบบนี้ไม่ต้องกินมาม่าแล้วนะวันเกิดหนูอ่ะ
เขาได้กินเยอะมากแล้ว
หนูปีนี้กินเยอะมาก
จ้า
กินทั้งอัน noodle cup noodle ที่ไปทำมาตอนไปญี่ปุ่นกินทั้งไข่ขี้เกียจอันนี้แล้วตอนไปเที่ยวก็ได้กินอีกตั้งหลายครั้งนะ ใช่ไหมวันเกิดไม่ต้องกินหรอกเป็นสิบใช่
เป็นสิบแล้วค่ะกินเป็นสิบแล้วค่ะ
ใจะเย็นๆใจะเย็นๆเคี้ยวด้วยลูกเคี้ยว นะ
หมดเลย
โอ้ยกินเส้นเยอะเกิน
ยอดค่ะ อันนี้อร่อยกว่านะแต่อันนี้ก็อร่อยกว่า
นี่ขนาดแม่อร่อยนะกิน
ตรงไข่ขี้เกียจไม่ไข่ขี้เกียจไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมคะ
เงียบเลยค่ะ มันเกี่ยวค่ะมันอยู่ที่ซองอ่ะที่กล่อง
ไม่ ไม่เกี่ยว
มันก็คือเกี่ยวที่ว่ามันอยู่ที่ซองกับที่กล่องแค่นั้นเอง
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะข้างในไม่มีใครขี้เกียจเลยค่ะ
ไอ้มาอันนี้ไม่มีส่วนผสมของไข่เลยอันนี้ยังมีเออมีไข่ฝอยๆลอยอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะจิ๋วลาไปกันเลยค่ะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ
ฝากติดตาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋ว
ดอท คอมด้วยค่ะ
.com ฝากติดตามเด็กจิ๋ว .com